โอเคนะทุกคนก็วันนี้ก็มาพบกับช่อง AKR อีกเราเช่นเคย วันนี้ช่อง AKR จะพามาเที่ยวงานลอยกระทงนั่นเอง ก็กล้องก็จะมัวประมาณนี้นะท่านผู้ชม เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดึก ป่ะเราต้องไปดูงานกันเลยป่ะ let's go เดิน ต่อกล่องโอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เติ้ลก็กำลังเดินอยู่ไป let's go ป่ะ เดินนะผม
ร่วมสุขสนุกสนานบนเวทีได้นะครับบริเวณหน้าเวที
นี่นะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานนะท่านผู้ชม เออ เราเดินมาแล้ว เดินเดินไปวะย่างไป โอเคนะเอ่อเดินพอครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับผู้สูงอายุ ประชาสัมพันธ์ผู้สูงอายุนะครับอย่าเพิ่งถอดชุดนะครับ ท่านผู้สูงอายุนะครับอย่าเพิ่งถอดชุด แฟนคลับเรียกร้องนะครับอยากให้มีการแสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการแสดงของผู้สูงอายุ
ครับนี่ก็จะเป็นรางวัล นิ่งๆเด้อจับเลยได้ทั้งนี้ โอเคทุกคนไปดูกัน เห็นบอก ได้ให้เบิ่งนะ ระวังก็ค่อยๆอย่างได้กล่อง ชุดเกาะอะไรนั่น ชุดเกาะอะไรนั่น เอฟ ซี ชุดเกาะอะไรนั่น ชุดเกาะอะไรนะ เอฟ ซี ป่ะ
สวยสมใจ สมใจแม่ แห่งสยาม
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมก็
รีวิวกระทงบ่
ถ่ายรูปกับกระทงกัน เฮ้ยคนดัง คนดัง เอฟ ซี เอฟ ซี ถ่ายถ่ายพวกน้องเนี่ย
ฮะ
เอฟ ซี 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 ครับ เอฟ ซี ถ่ายพวกน้องนี่
โอเค
พวกน้องอยู่บ้าน
สั่ง ไปเลย
ไฮไลท์ นี่นี่ก็จะเป็นกระทงไฮไลท์นะท่านผู้ชมตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่งไม่ถึง ใหญ่จริง
นี่ก็จะเป็นกระทง
หมู่สองปะ ลุยละ แป๊บนึง ห้องบ้านเบียดเด้
เจ๊จะตามไปมั้งตามไปมั้ง
เรื่องสั่ง
จะตามไปมั้งว่าไง บิดบิด เนี่ยตามเรา เนี่ยตามไปมั้ง เบิ้ลนะมันบอก
เบิดละทายใส่อีก
ไม่บอกสารนะเด่นบ่หรอก
กันละเล่น
โอเคนั่นเรา
เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเล่นค่อยทาย
โอ้ยคือดีเสีย ชีส ดี
โอเคนะทุกคนเราก็จะไปทัวร์กันเถอะ
เล่นโกไปเลยไปเลย นะ โอ้ย เยชี่ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นที่เล่นสำหรับเด็กนะนี่เดี๋ยวเราจะพาเติ้ลมาเล่นอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ปะ
ก๋อยเนี่ยนะต้นก็ข่อยเนี่ย
บอก
สองคนนะ
โอ้ ไปเล่นโก อันนี้เราจะไปหาน้องเมย์กันเถอะ เดินเร็วๆกว่านี้ได้ไหม วะ โอ้ยมันคือสุ่มหนุ่มกันแถวว่ามองนี่ ถ่ายกับแสงไฟนี่เปลี่ยนสีเป็นเปลี่ยนผีเป็นคนเลยดิ โอ้โห เก็บลานนะ ต้นไทยมองนี่กูนะ โอเค ไปกันเลย
ไป
ถ้าพี่เต้นตรงไทยทั้งหลังจังยางเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงได้ได้ได้
ได้ปะ ไกลๆเนี่ยก็ทันเดียว
เดินเดินเดิน ล่าสุดรีวิวหอดหลอดไฟ โอ้โห โมโหนะว่ามันคืออย่าง
อันนี้ก็สวยอ่ะ
สวยมาก
ยืนถ่ายรูป
ลิ้นไทย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เราจะไปหาน้องหมีกันเถอะ
กล้องคือมั่วแท้เที่ยว ช่วงหลังๆกล้องเริ่มมั่วแล้วดิ
เ
อายุเสียไปใส่มาผีบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับ
ไป
สิบเอ็ด แล้วล่ะครับ
หายแล้ว
ปะไปหมองอื่น
ไปถ่ายรูปเยอะเยอะเอ้ยโคตรโคตรเต้น
ท่านอยู่บ่เฮ้ยวิ่ง เจ็ดเคโคมไฟนะครับทุกคน เจ็ดเจ็ด
เราจะไปถ่ายรูปข้างบนใน AKR เดินตามสายไฟไปเจเดินไปทางนี้เถอะ โอ้เท่ว่ะไฟมันเป็นแสงสี หันหัวกมานำในตี เออเออเออนี่นี่นี่
น้องกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนประทุมราชวงศา
หันมาหลังหันมาเติน
ผู้ส่งเข้าประกวดบ้านราชยาตาหมู่สิบสองท่านสลินราศีท่านจำรองกันยุตรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่สิบสองส่งเข้าประกวดครับ
เออ หัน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 มา ไป โอเคครับผม อันนี้เราก็มาดูนางนพมาศวันนี้ไม่ได้มาดูนะครับก็เห็นทุกคนนางนพมาศ
ความสามารถพิเศษมีความสามารถพิเศษด้านการฟ้อนรำ คติประจำใจ
นี่นางนพมาศ
ความสำเร็จไม่ได้มาด้วยความบังเอิญ ชุดที่
พัน
นี่ซื้อวันนี้เลย โอ้ยขึ้นมาแล้ว
บ่คือแพ้เลยเนาะ
แมน แต่ว่าน้ำนะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ด
โอ้ยยาง
นางสาววรัญญาประพันธ์ อายุ สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร
เอ้าสูงกว่า
สัดส่วน
เออ
สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก น้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัมค่ะ
เอออันนี้จังเหมาะสม
เออ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนกุดพระพุทธวิทยา
พูดหน่อยนะค่ะสีเปอร์เซ็นต์
ผู้ส่งเข้าประกวดพี่น้องชาวบ้านโนนสัง
ท่านผู้ชมเราก็จะพา AKR เติ้ลไปเข้าห้องน้ำนั่นเองโดยจะไปห้องน้ำผู้ชาย
นาย สมศรี นาง ประวินรัตน์
ว้าว
นายบุญนาประวินรัตน์ชาวบ้านโนนสังหมู่สามส่งเข้าประกวด
ไปได้เติ้ลเราจะไปถ่ายห้องห้องน้ำเลย เฮ้ยเขาถ่าย เข้าห้องซ่องนี่
ค่ะความสามารถพิเศษนะคะ มีความสามารถด้านการฟ้อนรำ คติประจำใจ
ขณะคนอื่นก็ดูนางนพมาศไป
คบคนพาลถ้าจริงใจก็ไม่ผิด
เออ
คบบัณฑิตไม่จริงใจก็ไร้ผล
ไปได้เติ้ล
ชุดที่ใช้ในการประกวดชุดผ้าไทยค่ะ
นางงามหมายเลขสิบเอ็ดเขื่อนดังเพชรบนหัวแหวน เนินเนื้อแน่น
ไปโอเค เข้าไปครับ
พราวพรายจนชายหลง
เราจะไม่ได้เข้าไปด้วยเนี่ยนะบ๊ายบาย
เดียพาเพลินใจ
ขณะนี้เราก็ได้รอเติ้ลที่ไปเข้าห้องน้ำนะผู้ชม แล้วก็จะปิดกล้องรอถ่ายบรรยากาศดู เดี๋ยวจะดูบรรยากาศในงานเท่ๆ
ต่อไปพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบ สอง
It on my own, so I gotta get through it.
หมายเลขสิบสอง
And the only thing I know is to love what I'm doing.
นางสาว อินทิราพรดวง จันทร์
Never give up, never slow, till I finally prove it.
ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูเด็ก
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
นางสาว
Yeah, I put out all the